สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้กะมาพ้อกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะสาวติ๊กกะสิพาท่านผู้ชมไปเก็บดอกผักกะโดนอยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้กะมากินตำขี้เหล้าเนาะพี่น้อง กะมาฮอดกกกะโดนแล้วเด้พี่น้องนี่ มาสาวติ๊กกะเก็บผักกะโดนแล้วเนาะพี่น้อง เก็บผักกะโดนกะว่าสิไปตำกินเนาะพี่น้องเนาะ เก็บ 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 เก็บเอาเนาะพี่น้อง สาวติ๊กกะเก็บผักกะโดนอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง ผักกะโดนธรรมชาติเด้พี่น้องเนี่ย เกิดอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มันมีหลาย บ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำน้ำมีปลา อยู่ในนามีข้าว แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเด้พี่น้อง <coughs> สาวติ๊กกะเก็บเอาเนาะพี่น้อง เลือกเอาโตใบอ่อนๆ อีหลีเนาะพี่น้อง พอเก็บ สาวติ๊กกะเก็บมา กะได้หลายเติบพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง ได้หลายแล้ว พอแล้ว กะเลยย่างออกมาพี่น้อง กะมาเก็บเอาอยู่บ่อนต่ำๆ นี่อีกเนาะพี่น้องเนาะ มามื้อนี้กับหลานชายพี่น้อง กับหลานชายกะเก็บเอาอีก เพิ่นว่า อุ้ย งามอีหลีเด้ เพิ่นว่า เก็บเอา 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 เพิ่นว่า มันอยู่ทุ่งนา ธรรมชาติอีหลีเด้พี่น้อง ปลอดสารพิษ บ่มีสารเคมีใดๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาสาวติ๊กกะมาเก็บหมากไฮเนาะพี่น้อง เห็นหมากไฮอีก โอ้ย หมากไฮอยู่ในจอมโพนพู้นพี่น้อง ติ๊กกะขึ้นเอาพี่น้อง อยู่จอมโพนพู้น แต่ว่าเสียดายไปนิดนึงเนาะพี่น้อง มันแก่ไปแล้วพี่น้อง คือตัวมันสิเป็นแต่โดนแล้วล่ะ เจ้าของกะเพิ่งมาเห็นกับหลาน กะเลยว่าเก็บไปกินกับขี้เหล้าเนาะพี่น้อง แต่กะเอาบ่หลายดอกพี่น้อง เอาประมาณสองสามง่าเท่านั้นแหละ เพราะมันแก่มากแล้ว มันจะสุกแล้ว กะเลยว่าเอาไว้ให้นกกินซะ <laughs> พอแหละว่ากะเลยเอาไว้นกกิน ปามันสุกแล้วกะให้นกกินซะพี่น้อง บัดนี้สาวติ๊กกะบ่ฮู้สิเอาไปจั่งใดล่ะ แบบมันแก่แฮงเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่ได้แหละ คิดว่าส่ำนั้น แบบมันแก่แบบธรรมชาติหั้นนะ แบบใกล้จะสุกแล้ว สาวติ๊กกะเก็บเอาได้สองสามหอนนี่พี่น้อง ลงมา ไปกลับ กลับ กลับพี่น้อง ส่ำนี้กะพอแหละ เอามาซะ พอมาฮอดเฮือนแล้วกะได้ผักกะโดนเนาะพี่น้องเนี่ย ติ๊กกะบ่สิมาเฮ็ดแล้วกะมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนเนาะพี่น้อง อย่ามาถือก่อน ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำแล้วกะให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง อย่ามีมดมีแมงสังแมลงสัง ขี้นกขี้หยังหั้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าปลอดสารพิษแน่นอน บ่มีสารเคมีใดๆ พี่น้อง <laughs> จั่งใดกะฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง ทางช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล เป็นกำลังใจให้สาวติ๊กบ้านนา ชาแนล ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามช่องสาวติ๊กเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวติ๊กกะเอาครกมาพี่น้อง ครกมาตำ
อย่าไปเฮ็ดของแม่นะ
<laughs> ແລ້ວກະຕຳຜັກກະໂດນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເປັນເຫຍື່ອຂີ້ເຫຼົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ພີ່ນ້ອງທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວກະບໍ່ເຄີຍກິນລະ ທີ່ຂີ້ເຫຼົ້າທີ່ເຂົາຕົ້ມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຫຼົ້າພື້ນເມືອງຫັ້ນນະ ເຫຼົ້າຂາວວ່າຊີ້ຊະ ຂີ້ມັນກໍມາຊົ່ວກິນ. ມື້ນີ້ກໍຊິຄິດຢາກໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຕື່ນນອນສາວຕິກກໍເກັບໝາກພິກໃສ່ພີ່ນ້ອງ ເກັບໝາກພິກໃສ່ ສ່ຳວ່າເຮົາຕ້ອງການສີເຜັດໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕິກກະຕຳໃຫ້ມັນມົນໆລະອຽດຊີ້ຊະ ຕຳໆແລ້ວວ່າໄດ້. ຕຳແລ້ວ ຕຳ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາຕຳ. ຕຳມັນລະອຽດພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃສ່ເຂົ້າຂົ້ວຫອມໄປ. ຕຳມັນລະອຽດລະດີພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະ ກໍວ່າແຫຼກລະກະ ຈັກໄປຊັ້ນ ຕິກກະສັບສົນວຸ່ນວາຍໄປໜ້ອຍໆນຳພີ່ນ້ອງ. ສາວຕິກກະມາຊອຍໃບກະໂດນໃສ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະຕຳໃຫ້ມັນລະອຽດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊອຍໃສ່ ຊອຍໃສ່ ແລ້ວກະຕຳມັນລະອຽດແລ້ວຄ່ອຍຊອຍໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ຕຳ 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 ຕຳເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕຳ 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 ແລ້ວກະລະອຽດກະຕຳ ຕຳ ຕຳ ພີ່ນ້ອງ ຕຳລະອຽດແລ້ວກະບາດນີ້ສາວຕິກກະປຸງມັນລະອາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເອົາສາວມາລາກ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າກີ້ຂອງສາວຕິກຜິດພາດປະການໃດ ກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານຜູ້ຊົມທັງຫຼາຍ ຜິດພາດປະການໃດ ນີ້ສາວຕິກກະຕັກໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫຍື່ອມັນນະນະພີ່ນ້ອງ ເຫຍື່ອຂີ້ເຫຼົ້ານະ ເຫຍື່ອທີ່ເຮົາຕຳໃບກະໂດນນັ້ນແຫຼະ ກັບພິກ ກັບແປ້ງນົວ ເກືອ ປາແດກ ຈັ່ງໃສ່ໄປນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະ
ກູຊິບອກວ່າເຮັດຂີ້ເຫຼົ້າບໍ່ໄດ້ ຈັກລະເຮັດອະໄລແບບ
<laughs> ແລ້ວກໍໃສ່ໄປ ໃສ່ໄປ ບໍ່ພໍຈັ່ງເຮົາກໍປຸງໃສ່ນະພີ່ນ້ອງ.
ມະໂນໄດ້ຈະແລ່ນໄປນຳຫຼັງແມ່ປ້າ.
ປຸງໃສ່ໄປ ໝາກໄຮນະພີ່ນ້ອງ ແກະໃສ່ໄປ.
ປ້າ ກູກໍຕົກໃຈເພິ່ນອີກ ເພິ່ນມາຖາມ.
ແກະໝາກໄຮໃສ່ ມັນແບບຫຍ້ຳປົກ ກອບປອກ ກອບປອກນະພີ່ນ້ອງ. ແຊບຫຼາຍ ແຕ່ວ່າຂີ້ເຫຼົ້າມັນບໍ່ຢາກແຊບດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເຮົາຕົ້ມມາແຕ່ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ພໍທີນີ້ສາວຕິກກໍເລີຍຂໍນຳລູກມາວັນກ່ອນ ມັນໄປຂໍມານຳຊິເພື່ອນມັນນະ ແລ້ວເຂົາເກັບເຂົ້າຕູ້ເຢັນໄວ້ຫັ້ນນະ. ພໍທີນີ້ສາວຕິກກໍຄິດຢາກອຸ່ນ ແລ້ວມາອຸ່ນໃສ່ເຕົາໄຟພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມາຮູ້ສຶກວ່າ ແຕ່ວ່າຂີ້ເຫຼົ້າຊ່ວງນີ້ຈັກມັນເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຄືລຸ້ນສະໄໝກ່ອນໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຕິກກໍໃສ່ນ້ຳຕານລົງໄປ ແຕ່ສາວຕິກບໍ່ຄ່ອຍມັກຫວານປານໃດພີ່ນ້ອງ ໃສ່ແບບເປັນເຊື້ອຊື່ ເປັນຫົວເຊື້ອຊື່ໆພີ່ນ້ອງ. ຄ່ອຍໃສ່ລົງໄປ ແລ້ວກໍໃສ່
ເຂົ້າໜ້າບໍ່ໄດ້ກິນ ຈັກມັນເປັນອີສັງ ມັນຊິຕາຍຮູ້.
ເອີຍ ຍັງເສຍດາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຍັງເສຍດາຍຢູ່ ຍັງເສຍດາຍຢູ່ ຍັງເສຍດາຍນ້ຳ. ໄອ້ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືຕົ້ນຫອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນຫອມຂາດບໍ່ໄດ້ຄືຕົ້ນຫອມອີ່ຫຼີ.
ຕົ້ນຫອມມັນກໍເປັນໃຫຍ່. ຜູ້ໃດເອົາມາໃຫ້?
ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືຕົ້ນຫອມ ໃສ່ລົງໄປພີ່ນ້ອງ ລົງໄປ.
ຫຼາຍດີເດ້ ຈະມາໃຫ້ເຈົ້າຄ່ະ. ເອີ ຫຼາຍມັນຊິໄປຮອດເຈົ້າ. ບໍ່ມາເຫຼັກມັນກໍຍັງບໍ່ພໍ. ໂອ້ ເຂົ້າຂົ້ວກໍວ່າ
ເຂົ້າຂົ້ວ ໂອ້ຍ ເຂົ້າຂົ້ວກໍໝົດພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຫຼາຍມື້ວ່າງຊິຂົ້ວໃໝ່ແລ້ວກໍຕຳໃໝ່. ຂາດເຂົ້າຂົ້ວກໍບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າຂົ້ວນີ້ຊ່ວຍຄວາມເພີ່ມຄວາມຫອມ ຄວາມຫອມ ແລະກົມກ່ອມ ແບບຊ່ວຍໃຫ້ແບບອາຫານແບບໜ້າກິນນະພີ່ນ້ອງ. ຄືຕ່າງກັບກ້ອຍລາບຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍໃສ່ ໂອ້ຍ ແຊບໆໆໆ ພີ່ນ້ອງ. ພໍຫຍັງ ພໍເກືອພີ່ນ້ອງ ພໍເກືອ ໃສ່ລົງໄປ ຕິກກໍໃສ່ເກືອລົງໄປພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເກືອລົງໄປ. ເອີຍ ບາດນີ້ຄືແຊບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຂໍອະນຸຍາດປາກຄຳເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຊິມກ່ອນ. ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ? ຊິມອີກສອງ ແຊບ ແຊບ ແຊບແລ້ວວ່າ ແຊບແຮງ ແຊບແຮງ. ໜ້າຕາຂີ້ເຫຼົ້າສາວຕິກກໍເປັນປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໜ້າກິນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຊົ່ວຂີ້ເຫຼົ້ານະພີ່ນ້ອງ. ບັດນີ້ກໍມາຊົ່ວຂີ້ເຫຼົ້າ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນຂີ້ເຫຼົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄ່ະ ຄົນທີ່ທານກ່ອນກໍຄືຫຼານຊາຍສຸດຫຼໍ່ເພິ່ນ ນັ່ງກິນອຳຕາມຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ປ້າດ ໜ້າກິນແຮງ. ມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ກິນຂີ້ເຫຼົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ຂໍອະນຸຍາດກິນຂີ້ເຫຼົ້ານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
ຊິເປັນຈັ່ງໃດຂີ້ເຫຼົ້າ ສາວຕິກຊີມເບິ່ງເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາກິນຂີ້ເຫຼົ້ານຳກັນເດີ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອະນຸຍາດກິນຂີ້ເຫຼົ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ຊີມ ຊີມ ຊີມ. ແຊບພີ່ນ້ອງ. ສົດ ສົດເຂົ້າໄປ. ແຊບ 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 ເພິ່ນວ່າ. ມັນກໍເປັນອາຫານແບບພື້ນບ້ານ ສົ້ມແຈ່ວພື້ນບ້ານນະພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ຮູ້ຊິວ່າຈັ່ງໃດລະ ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ເຄີຍກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາວ່າ ເອີ ອີຫຍັງເນາະ ເອີ້ນວ່າຂີ້ຫຼົວນະ ພື້ນບ້ານເຂົາເອີ້ນວ່າ ແຕ່ໃນເມືອງເຂົາເຮັດຂາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖົງລະ 15,000 ເຂົາເຮັດຂາຍ. ບໍ່ໄດ້ດັ່ງໃຈພີ່ນ້ອງ ທີ່ກໍແບບຢາກສົດສະຫຼົດເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ແຊບ. ຢ່າງໜ້ອຍນີ້ ບ່ວງບໍ່ທັນໃຈເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນ້ອຍໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບອາຍຸ 11 12 ປີຫັ້ນ ຈົນເອົາແບບ ມັນໃຈຢາກໄດ້ໃຊ້ສາຍໂຕໂຢດູດນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ອາຍຸກໍຫຼາຍແລ້ວ ກໍເລີຍແບບ ການກິນແບບນີ້ກໍແບບຖອຍໆ ຜົນລະໝາກລາໄມ້ ສົ້ມແຈ່ວຫຍັງກໍ ສາວຕິກກໍຮູ້ສຶກວ່າຖອຍໄປນຳເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າກິນໝາກມ່ວງກໍເຕັມທີ່ຢາກແຮງສອງໝາກພີ່ນ້ອງ ເຕັມທີ່ຮູ້ສຶກອີ່ມ. ໝາກຂາມກໍເຕັມທີ່ສອງໝາກ ຄືວ່າແບບຊິບໍ່ໝົດເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຮູ້ສຶກຢາກ ມາເດີທ່ານຜູ້ຊົມເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນສົ້ມກິນແຈ່ວນຳກັນເດີ. ບໍ່ວ່າຢູ່ໄກຢູ່ໄກ ເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕິກບ້ານນາ ຊາແນວເດີ. ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງສາວຕິກບ້ານນາເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕິກແດ່. ຂອບຄຸນທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງສາວຕິກ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມຊ່ອງສາວຕິກທຸກຄົນທຸກວັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຈາກອົກຈາກໃຈຈິງໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄ່ະ ພາກັນກິນພີ່ນ້ອງ ກິນກັບຫຼານ ກິນກັບຫຼານ ກິນກັບຫຼານເນາະ ລູກຊາຍກັນກິນ ຮູ້ສຶກວ່າແຊບ ແຊບພີ່ນ້ອງ ພາກັນກິນ. ຖ້ານ້ອຍໆເພິ່ນກໍມັກກິນນຳກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ສາວຕິກກໍກິນ ກິນ ກິນ ຮູ້ສຶກວ່າຢາກອີ່ມເລີຍພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍກິນຂີ້ເຫຼົ້າພີ່ນ້ອງ. ກິນແປັບດຽວກໍອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າສົດນ້ຳ ສົດນ້ຳມັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍກິນຕະຫຼອດຫັ້ນນະ ກິນ ກິນພີ່ນ້ອງ. ມ້ວນກ່ອນຈະກິນພີ່ນ້ອງ. ກິນແລ້ວບັດນີ້
ມານັ່ງພີ້ລູກ ມານັ່ງພີ້.
ກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກິນແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າກິນມື້ນີ້ກິນຄົນດຽວ ກິນບໍ່ຫຼາຍຄົນກັບເດັກນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ແຊບ. ເມື່ອວັນກ່ອນກິນຫຼາຍຄົນ ແຍກກັນກິນແຊບໆພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ມື້ນີ້ກິນຄົນດຽວ ເດັກນ້ອຍກໍກິນຊິບໆຊັບໆນິດໜຶ່ງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນມາກມາຍນຳລາວເທົ່າໃດນະ. ມື້ນີ້ກໍບັນຍາກາດແດດຮ້ອນ ຮ້ອນອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນຈົນບໍ່ຈັກຊິເວົ້າຊິວ່າເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍຄືຮູ້ສຶກວ່າຊິໜາວໆພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ສາວຕິກກໍກິນແບບ ຈັບຍົກເລີຍແຫຼະ ສົດ ສົດເຂົ້າໄປ ສົດເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງ. ຍິ່ງສົດຍິ່ງແຊບພີ່ນ້ອງ ແບບເຮົາໃສ່ໃບຜັກກະໂດນໄປໃສ່ຜາ ຖ້າມີໝາກຫຸ່ງມາສັບໆໃສ່ຍິ່ງແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ບໍ່ມີໝາກຫຸ່ງເນາະ ຕິກກໍເອົາໃບຜັກກະໂດນມາໃສ່ເປັນເນື້ອມັນຊື່ໆນະພີ່ນ້ອງ. ບັກນ້ອຍໄປເກັບສັງມາໃສ່ <laughs> ເກັບໝາກໄຮຫຼົ່ນນະພີ່ນ້ອງ ເກັບໃສ່ໄປເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມີໝາກຫຸ່ງ ຊິສັບໆໝາກຫຸ່ງໃສ່ເປັນໄປຍຳຊິກອບໆພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກໍກິນແບບສະໃຈນະພີ່ນ້ອງ ແບບຢາກກິນແຕ່ດົນແລ້ວແຫຼະຂີ້ເຫຼົ້າ. ອີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອີ່ມແລ້ວ. ຂາລູກກໍເກະກະແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພຜິດພາດປະການໃດເດີ. ຖ້າຄລິບຂອງສາວຕິກຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ. ກໍຍັງເຫຼືອແຕ່ບັກນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ ບັກນ້ອຍໆໄດ້ລຸຍຕໍ່ ເພິ່ນມານຳຫຼັງເນາະ. ຫິວແຮງພຸ້ນດອກ ປ້າ ລູກຊາຍກໍກິນພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າບໍ່ຄ່ອຍກິນພີ່ນ້ອງ ກິນແຕ່ພວກອາຫານ. ກິນໄປບັກນ້ອຍໆວ່າ ລູກຊາຍກໍສົດຕໍ່ຄວາມແຊບຄວາມນົວນະພີ່ນ້ອງ ຢາກກິນແຮງພຸ້ນນະ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ.